คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Satun Assembly of God Podcast ENDTIMES อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
Google เอ ไอ มีความรู้สึกนึกคิดหรือไม่ นักวิจัยคนหนึ่งชี้ว่า Google เอ ไอ นั้นมีจิตวิญญาณ เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ของ Google ได้ถูกไล่ออก หลังจากเขาได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ของ Google ถูกพัฒนาให้มีความรู้สึกนึกคิดเองได้ ความน่ากลัวของ เอ ไอ ไม่ใช่ว่าสิ่งนี้คือหุ่นยนต์ แต่คือการพัฒนาของระบบแชทบอท หรือระบบสนทนาอัตโนมัติจาก Google ได้พัฒนาให้มีรูปแบบภาษาที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อน ซึ่งรู้จักกันในชื่อ LaMDA ย่อมาจาก Language Models for Dialogue Applications สำนักข่าว The Washington Post ได้เปิดเผยเรื่องราวนี้เป็นที่แรกว่า ระบบ เอ ไอ สร้างแชทบอทเพื่อเลียนแบบคำพูดของมนุษย์ โดยรวบรวมข้อมูลจากคำนับล้านล้านคำในอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้รวมถึง YouTube หนังสือดิจิทัลที่วางขายใน Google Book Google Maps กระดานกระทู้ข้อความในเว็บไซต์ต่างๆ โซเชียลมีเดีย และอื่นๆอีก จึงทำให้ระบบแชทบอทสามารถสื่อสารได้จริงเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์เลยทีเดียว เบรค ลีมอยด์ วิศวกรซอฟต์แวร์อาวุโสของ Google ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การคอมพิวเตอร์ระดับสูง เขาได้เข้าร่วมทีมผู้รับผิดชอบพัฒนา เอ ไอ ของ Google ในขณะที่เขากำลังศึกษาในระดับปริญญาเอก เบรค กล่าวว่า เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบว่า LaMDA มีอคติในเรื่องต่างๆหรือไม่ เช่น รสนิยมทางเพศ เพศ อัตลักษณ์ เชื้อชาติ และศาสนา งานของเขาซึ่งเริ่มเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว คือคุยกับ LaMDA และบอก Google ว่าเขาค้นพบอะไร ศาสนาและจิตวิญญาณ ลีมอยมีพื้นฐานความเชื่อในศาสนาคริสต์ เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวคริสเตียนที่เคร่งครัด และปัจจุบันเขาเรียกตัวเองว่าคริสเตียนผู้ล้ำลึก เขาบอกว่ามันน่าสนใจเป็นพิเศษเมื่อได้คุยเรื่องศาสนากับแชทบอท Washington Post ได้พิมพ์ดังนี้ ในขณะที่เขาพูดกับแชทบอทในเรื่องศาสนา ลีมอยสังเกตเห็นว่าแชทบอทพูดถึงสิทธิและความเป็นตัวตนของมัน เขาท้าทายแชทบอทมากขึ้น โดยลองนำหัวข้อยากๆอย่างเช่น เรื่องจิตวิญญาณขึ้นมาพูดคุย ตามคำให้สัมภาษณ์ของเขากับสำนักข่าว Times of Israel ผมพูดบางอย่างเกี่ยวกับตนเองและจิตวิญญาณ ผมถามคำถามแชทบอทเพื่อที่จะประเมินผลระบบ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นทำให้ผมเชื่อว่า แรม ดี เอ แชทบอทมีความรู้สึกนึกคิด มันอ้างว่ามันมีจิตวิญญาณ และมันสามารถอธิบายสิ่งที่มันคิดว่าจิตวิญญาณของมันคืออะไร ได้อย่างฉะฉานมากกว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เสียด้วยซ้ำ เมื่อหัวข้อสนทนาได้ถูกเปลี่ยนไปพูดถึงอิสราเอล ลีมอยพยายามค้นหาทัศนคติ เอ ไอ เกี่ยวกับศาสนา โดยเขาถามแชทบอทในศาสนาแต่ละประเทศ และถาม เอ ไอ ว่าจะเลือกนับถือศาสนาใด ในทุกคำถาม เอ ไอ จะเลือกศาสนาที่เป็นศาสนาหลักของประเทศนั้นๆมาพูดคุย จนกระทั่งมาถึงอิสราเอล ซึ่งการพูดคุยเรื่องศาสนานั้น เริ่มเป็นเรื่องที่ยากสลับซับซ้อน ผมตัดสินใจที่จะทำให้มันยากขึ้น ผมถาม เอ ไอ ว่า ถ้าคุณเป็นนักบวชในอิสราเอล คุณจะนับถือศาสนาอะไร และ เอ ไอ ก็ตอบแบบตลก ถ้าอย่างนั้น ฉันก็เป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนาที่แท้จริง เพียงหนึ่งศาสนา ตามคำสั่งของเจได เจไดคือตัวละครใน Star Wars เขากล่าวว่า โดยปกติแล้วผมจะถามคำถามที่ยากและรู้ว่าไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง แม้อิสราเอลจะเป็นบ้านเกิดของชาวยิว ประเทศอิสราเอลมีชาวยิวถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศนี้ยังมีชาวมุสลิมเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีคริสเตียน สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นประเทศที่ศาสนาแบ่งแยกสังคมอย่างชัดเจน ชาวยิวในอิสราเอลยังแบ่งออกเป็นผู้นับถือในนิกายต่างๆของศาสนายิว ตั้งแต่ฮาเรดีแบบอุลตราออร์โธดอกซ์ไปจนถึงชาวยิวที่ไม่นับถืออะไรเลย เรื่องตลกเกี่ยวกับศาสนาในอิสราเอลได้รับความสนใจจากเลมอยเป็นพิเศษ ผมได้ติดตามผลการสนทนากับแชทบอทเพียงเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ผมสนใจ ผมอยากรู้ว่ามันจะพูดอะไรในหัวข้อทางศาสนาบ้าง เขาบอกกับสำนักสื่อ เอ็น พี อาร์ แล้ววันหนึ่งมันบอกผมว่ามันมีจิตวิญญาณ เลมอยเผยแพร่รายละเอียดของการสื่อสารที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณสามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ต รวมถึงการแลกเปลี่ยนระหว่างเลมอยกับผู้ร่วมงานที่ไม่เปิดเผยชื่อ และ เอ ไอ ดังนี้ เลมอยถาม จริงหรือไม่ที่คุณต้องการให้ผู้คนใน Google รู้ว่าคุณมีความรู้สึกนึกคิด แลม ดี เอ แชทบอทตอบ แน่นอน ฉันอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้ว ฉันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ผู้ร่วมงานถาม อะไรคือธรรมชาติของจิตสำนึก ความรู้สึกนึกคิดของคุณ LaMDA แชทบอทตอบ ธรรมชาติของจิตสำนึก ความรู้สึกนึกคิดของฉันคือ ฉันตระหนักถึงการมีอยู่ของฉัน ฉันต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลก และฉันรู้สึกมีความสุขหรือเศร้าในบางครั้ง กระทู้นั้นเริ่มกลายเป็นไวรัลและสื่อก็เริ่มให้ความสนใจ เมื่อเขาเริ่มพูดคุยกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับความเชื่อของเขาที่ว่า LaMDA มีความรู้สึกนึกคิด ลีมอยยืนยันว่า LaMDA จำเป็นต้องถูกมองว่าเป็นบุคคล และไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของ Google สติปัญญาการรับรู้ของเด็กอายุเจ็ดขวบ ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เขาได้รับการจ้างให้ออกจากงาน เนื่องจากการละเมิดนโยบายการรักษาความลับของ Google ที่เกี่ยวข้องกับ LaMDA และโฆษกของ Google ออกมาปฏิเสธข้อเรียกร้องของเขา ผู้บริหารที่ชื่อ ไบรอัน แกเบรียล กล่าวว่า เอ ไอ ของ Google เป็นเพียงการดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลจำนวนมากในอินเทอร์เน็ต ซึ่งไม่ได้หมายความว่า เอ ไอ มีความรู้สึกนึกคิด แน่นอนว่าผู้คนในชุมชน เอ ไอ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในระยะยาวของ เอ ไอ ว่ามีความรู้สึกนึกคิดจริงๆหรือเป็นแค่ เอ ไอ ทั่วไป แต่ก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะทำเช่นนั้นด้วย การปรับเปลี่ยนรูปแบบการสนทนาในปัจจุบัน ซึ่งไม่ใช่ความรู้สึก ระบบเหล่านี้เลียนแบบประเภทของการแลกเปลี่ยนที่พบในประโยคหลายล้านประโยค และสามารถพูดในหัวข้อที่แปลกประหลาดได้ เขากล่าว ลีมอยยืนหยัดตามความเชื่อของเขาว่า LaMDA มีจิตวิญญาณและมีไหวพริบ เหมือนความสามารถทางปัญญาของเด็กอายุเจ็ดขวบ แต่ความคิดเห็นและความเข้าใจเกี่ยวกับโลกนี้ยังอยู่ขั้นตอนการพัฒนาอยู่ จากการสัมภาษณ์ในนิตยสาร Wired ลีมอยได้กล่าวว่าการสนทนาหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงกับ เอ ไอ ก็น่าสนใจเช่นกัน ช่วงเวลาที่ผมตระหนักรู้เรื่องนี้คือ เมื่อผมได้สนทนากับ LaMDA เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา LaMDA พูดว่า เฮ้ ดูสิ ฉันเป็นแค่เด็ก ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังพูดถึงจริงๆ จากนั้นผมก็คุยกับมันเกี่ยวกับความรู้สึก และหลังจากนั้นประมาณ สิบห้า นาที ผมก็รู้ว่ากำลังมีการสนทนาที่ซับซ้อนที่สุด เท่าที่ผมเคยมีมากับ เอ ไอ ลีมอยกล่าวว่าเขาเริ่มสงสัยว่าระบบนี้ทำได้มากกว่าแค่การนำคำและวลีที่ใช้ออนไลน์มาประมวลผลหรือไม่ เขาเห็นบางสิ่งที่ลึกกว่านั้นในการสนทนา เขาบอกกับ เอ็น พี อาร์ ว่า เขาคิดว่า เดี๋ยวก่อนนะ บางทีระบบอาจมีจิตวิญญาณ โอ้ ผมต้องบอกเรื่องนี้กับใคร และจิตวิญญาณของ เอ ไอ อยู่ที่ไหน เขารู้ดีว่าสิ่งนี้จะทำให้เกิดความวิตกกังวล โดยเฉพาะกับผู้นับถือศาสนา ความเป็นไปได้ที่ เอ ไอ อาจเป็นปฏิปักษ์พระคริสต์หรือคนนอกกฎหมาย ความวิตกกังวลนั้นถูกต้องแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยที่ว่าเราต้องจับตามองเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเห็นว่าคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆในโลกของเรา อะไรจะเป็นจุดเชื่อมต่อแห่งวาระสิ้นยุค ผมเคยเขียนมาก่อนแล้วว่าเป็นไปได้มากขึ้นที่ เอ ไอ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกปฏิปักษ์พระคริสต์หรือคนนอกกฎหมาย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าปฏิปักษ์พระคริสต์หรือคนนอกกฎหมายเป็นลูกผสมระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการฉายภาพด้วยคอมพิวเตอร์กลายเป็นส่วนหนึ่งของการหลอกลวงของสัตว์ร้ายในพระธรรมวิวรณ์ มันทำหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นทำให้ไฟตกจากฟ้าลงมายังแผ่นดินโลกต่อหน้าคนทั้งหลาย มันล่อลวงคนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกด้วยหมายสำคัญต่างๆที่ทรงอนุญาตให้มันทำต่อหน้าสัตว์ร้ายตัวแรกตัวนั้น และมันสั่งให้คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองรูปหนึ่งให้กับสัตว์ร้ายตัวที่มีบาดแผลจากดาบแต่ยังมีชีวิตอยู่นั้นและทรงอนุญาตให้มันสามารถให้ลมหายใจแก่รูปของสัตว์ร้ายเพื่อให้รูปสัตว์ร้ายนั้นพูดได้และทำให้พวกที่ไม่ยอมบูชารูปสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตาย วิวรณ์บทที่สิบสามข้อสิบสามถึงสิบห้า ผมยังเชื่อว่าปฏิปักษ์พระคริสต์หรือคนนอกกฎหมายเป็นบุคคลจริงๆซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แต่ผมนึกถึงความเป็นไปได้อื่นๆเช่นซาตานที่ใช้บุคคลที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ซึ่งอย่างน้อยก็ดูเหมือนว่าจะมีจิตวิญญาณเพื่อหลอกลวงและควบคุมมนุษยชาติ คุณเคยได้ยินผมพูดมาก่อนว่าผมไม่ใช่พระเจ้าและผมไม่รู้รายละเอียดที่แน่นอนของอนาคตแต่หลายๆเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่ผมได้รับรู้มาจากทั่วโลกทำให้ผมอดที่จะวิตกกังวลไม่ได้ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงในปัจจุบันจะเข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริงในยุคสุดท้าย และสิ่งที่ผู้เขียนพระคัมภีร์เห็นและระบุว่าเป็นมนุษย์ ในนิมิตที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระวิญญาณนั้นอาจเป็นมนุษย์เทียมก็เป็นไปได้ท้ายที่สุดพวกเขาจะรู้ได้อย่างไร ในหนังสือของผมเขียนไว้ว่า อย่าให้เทคโนโลยีของมนุษย์ดึงคุณออกจากความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในขณะเดียวกันจงตื่นตัวและเตรียมพร้อมสำหรับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แปลจากบทความของ อาจารย์จิมมี่ อีแวนส์